แล้วมาต่อเกมครับของโนเนมนะฮะ มาทางซ้ายครับเจ้าเอฟครับ แต่ค่อยเคาะกันแล้วหน่อยเกือบสั้นครับ แต่มาไม่ดีครับทางด้านของสร้างดีตัดได้ครับเอาแล้วจ่ายไม่ดีครับโนเนม โนเนมยังขึ้นเกมได้ครับตั้งตรงกลางครับ เจ้าเต่งครับ เต่งขณะที่ขึ้นมา เข้ามาไม่ถึงเจ้าแม็กครับ วิทย์ครับบิดขึ้นให้ วิทย์ครับใช้ตัวบังนะฮะเปิดเปิดขึ้นมาทางซ้ายครับ แล้วจังหวะนี้ครับผู้ตัดสินให้เป็นลูกเตะมุมครับกับสร้างดีนะฮะ เตะมุมทางซ้ายครับ หยอดเข้ามานะฮะเออได้ได้โหม่งนะฮะ หมดโหม่งไปครับ ลูกออกข้างแล้วเป็นลูกทุ่มของโนเนมครับ ส่งโดยเจ้าแม็กครับ นักเตะดาวรุ่งครับตั้งที่ทางด้านของเจ้าเต่งครับ เต่งเปิดมาไม่ผ่านน้ำเลยครับโหม่งออกมา ในทุ่มอีกทีนะของโนเนมครับ ปั๊มบอลกันมาไหลเข้ามาแล้วแหม่ไม่ถึงครับ จากที่นาเบิร์ดครับตัวเก๋าเกมนะฮะ โดยครับมาที่นาเบิร์ดครับ กลับมาตรงกลางครับเจ้าวิทย์ครับปั๊มบอลกันอยู่นะฮะ โอ้นี่ปั๊มบอลกับพุทธันครับแล้วโนเนมครับลุยขึ้นมานะฮะลุยมาเป็นปลาช่อนนะฮะปลาช่อนนี่ลุยสวนนะครับ โอ้โหแล้วจ่ายไม่ดีเองครับ ทุ่มคืนมาที่นับเลยครับ วางข้ามมา ก็นี่ครับเกมค่อนข้างชิวๆนะฮะก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ครับ เพราะว่ารู้ผลไปแล้วครับ ถือว่าเป็นการซ้อมครับก็ลองดูครับทางด้านของโนเนมครับวันนี้ครับเจอกับทางด้านของสร้างดีครับ ตันเตะครับของ สร้างดีครับ เปิดมาติดกับเพื่อนของโนเนม ยิงไกลมาลูกนี้นะ ไม่ทันด้วยครับ ผู้สินไทยไปดูตั้งเตะขึ้นมาครับของสร้างดีนะสกอร์นำอยู่ สี่หนึ่งครับ ส่วนในเกมคู่ต่อไปก็เป็นการเจอกันระหว่างเบิร์ดโฟนกับโนลิมิตนะครับ เบิร์ดโฟนนี่ ก็เป็นอันดับสามของกลุ่มนะฮะไปเจอในรอบสิบหกทีมครับจะเจอกับแบล็คไลออนนะครับ เดี๋ยวแจ้งให้ทราบเลยนะเพราะว่าประกบคู่แล้วครับ เบิร์ดโฟนรอบสิบหกทีมจะเจอกับแบล็คไลออนนะครับ ครับลุยมาครับที่วิทย์ครับวิทย์แทงขึ้นมา พยายามจะเปิดเสาสองครับโอ้วิ่งไปนิดหนึ่งครับมาไม่ทันนะฮะ ตาเตะครับของโนเน เตะมาไม่ผ่านนะฮะมาที่หนุ่ยครับ นะหนุ่ยนะคือให้วิทย์ครับ ต่อบอลกันสวยครับนี่คือแชมป์เก่าครับแชมป์ เอฟ เอ ครับนะฮะ แชมป์เก่านี่เป็นสมศักดิ์สถานบางแคครับนี่เป็นแชมป์ เอฟ เอ ครับนะทางด้านของสร้างดีครับ เอฟครับ คืนมาตั้งครับทางขวาครับ ของโนเนม สายบอลโด่งครับหยอดเข้ามา แต่เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับของสร้างดีนะ ก็มาที่นาเบิร์ดครับ ต่างปอมนะฮะแล้วยิงนะครับ ไม่ตรงกรอบครับ เจ้าเต่งนะฮะยิงครับช่วงหลังนี้บอกว่าเจ้าเต่งนะฮะทางเราดีเรื่องการยิงไกลนะครับ แต่ที่แล้วนี่ยิงไกลสุดสวยมาแล้วนะทางของเจ้าเต่งนะ เจ้าเอฟครับลุดมา คือมาที่ผู้สาวตูนะฮะเลื่อนยาวเข้ามาก็ ผู้เล่นของโนเนมครับเก็บบอลลงนะฮะข้อกันสั้นๆนะฮะเลื่อนยาวมาข้างหน้าก็ พยายามจะโบกเข้ามานะ ขาวสู่ทางครับของสร้างดีครับวันนี้ผู้เล่นมากันน้อยครับ ยังไงก็จ่าฝูงฮะ ก็ไปเจอกับแสงแต้มศูนย์สี่ครับ นักเตะอินดี้ครับเจ้าวิทย์นะฮะม้วนหลบมาที่น้ำเบิร์ดครับ เอาจ่ายไม่ดีครับ ระเบิดแล้วลูกมาลุยโอ้โห แต่หลบระเบิดมาได้นะแต่จังหวะยิงนะฮะกดไม่ลงครับบอลมันข้ามผ่านครับแล้วเล่นเร็วขึ้นมาครับอยู่ที่วิทย์ครับ วิทย์มาเองครับดีซ้ายสังหารนะฮะ เปิดมาสวยเลยครับเจ้าวิทย์เติมขึ้นมาแล้วนะยังไม่จ่ายครับสับหลอกมาที่วิทย์ครับวิทย์แต่งเข้าซ้ายครับนักเตะอินดี้ครับแหมลูกนี้ ฝังที่บอลครับรัวกลางเลยครับข้างสนามครับ จังหวะกระทบกระทั่งกันครับขอโทษกันนะฮะ ยังได้ทุ่มอยู่นะของสร้างดีครับ มาที่น้าหนุ่ยนะ คู่ต่อไปนี่คือเบิร์ดโฟนกับโนลิมิตนะครับ โนลิมิตนี่จะเจอกับ No Name นะฮะในรอบสิบหกทีมครับ No Name ก็คือทีมนี้ครับเสื้อสีฟ้านี่ครับโนลิมิตดูไว้เลยนะ เดี๋ยวมาของสร้างดีครับสกอร์นำอยู่สี่ประตูต่อหนึ่งครับ ขึ้นมาทางซ้ายครับของสร้างดีครับ วันนี้ก็ไม่มีทางด้านของเจ้ามาร์กนะฮะเจ้าฟรีคิกไม่มาครับแต่ว่าสกอร์ตอนนี้ครับยังนำห่างแล้วหลุดมาลูกนี้ โอ้โหเหนือชั้นจริงๆครับแม่จังหวะล็อกหลบไม่ยิงเนี่ยจังหวะแรกครับ แล้วยกบอลครับข้ามผู้รักษาประตูเข้าไปครับเป็นห้าประตูต่อหนึ่งครับสร้างดีออกนำโนเนมครับ สำหรับทีมไหนนะฮะถ้ามีสมาชิกเพิ่มเติมครับมีนักเตะเพิ่มเติมก็มาติดต่อได้ครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้ครับ ต้องมีหนึ่งในสามรูปนะฮะ ถ้าไม่มีนี่คือทางด้านของพี่มัดนี่ไม่ให้ลงนะฮะไม่ต้องมาขอครับต้องมาต้องมาถ่ายครับถ้ามีใครมาเพิ่มครับแต่ถ้าถ่ายแล้วไม่เป็นไรนะฮะ แบ่งคนห้าร้อยนะ โอ้แล้วหลุดมาครับ เจ้าเอฟครับ อย่างในทุ่มเยอะของสร้างดีครับโดยน้าเบิร์ดนะครับทุ่มแบบเบิร์ดเบิร์ดนะฮะ มาที่วิทย์นะฮะ ตัดได้ครับของโนเน โนเนจะสวนกลับครับเปิดก็ยังติดอยู่นะทางด้านของเอฟครับ หลุดขึ้นมาทางซ้ายนี่โล่งเลยครับมีเวลาเป็นวันเลยครับไหลสั้นๆมาน้าหนุ่ยยิงลูกนี้เรียบร้อยครับเป็นหกประตูต่อหนึ่งครับนี่ฮะเกมของสร้างดีครับ จังหวะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกครับ เวลาในสนามตอนนี้ครับเหลืออยู่แปดนาทีเศษๆนะฮะ นี่เป็นครึ่งเวลาหลังครับ คู่ต่อไปก็เวิร์ดโฟนกับโนลิมิตครับ สร้างดีนำอยู่หกหนึ่งครับ นี่ความสามารถครับของผู้เล่นของสร้างดีครับ การต่อเกมกับการเข้าใจเกมครับดีทะลุช่องมาแล้วไหลมาลูกนี้ยังติดครับ ลูกนี้รับได้ครับเป็นจังหวะฉลับครับ นี่ครับนาเบิร์ดนะฮะทางบอลดีครับถึงบอลก่อนครับมงทิ้งออกมา เล่นปลอดไปได้ก่อนนะ ไปทุ่มครับของ No Name นะ เจ้าเอฟติดเครื่องมาแล้วเจ้าเอฟครับมา เอฟ เอฟดวลกับน้าหนุ่ยครับ เสร็จน้าหนุ่ยครับ เอฟอีกที โอ้โหนี่ไปยากเลยครับ เจ้าวินก็ปล่อยนะไม่อยากปะทะรุนแรงครับถนอมเนื้อถนอมตัวนะ เดี๋ยวไม่ถึงครับ ก็เล่นไปตามสไตล์ของสร้างดีครับ นี่ครับการเคลื่อนที่หาบอลครับแล้วการวิ่งขึ้นเติมครับ บอกว่าลงตัวเลยทีเดียวเลยนะ การเข้าใจเกมครับการเล่นในพื้นที่แคบๆครับต่อบอลครับ หนึ่งหนึ่งสองจังหวะครับแล้วนี่ครับจบด้วยการยิงนะอีซ้ายสังหารของวิทย์ครับ ข้ามคานออกไปครับ ตั้งเตะของ No Name ครับเปิดมาครับ เจ้าเต่งนี้ดันสูงไปเป็นศูนย์หน้าแล้ว ลองดูแล้วเจ้าเต่งครับจะยิงสร้างดีครับมาที่เต่งครับ นี่แนวสุดท้ายที่เดียวที่ขาดก็ยังเป็นนาเบิร์ดครับที่สกัดออกไปได้นะ ยังไว้ใจได้ครับทางด้านของนาเบิร์ดครับ อายุอานามนี้แกก็ไม่ใช่น้อยนะแต่ว่าเล่นเหมือนวัยรุ่นเลยครับ นี่นะก็ยังติดนาเบิร์ดนะฮะ แล้วลูกนี้โดนทำฟาวล์ด้านหลังครับเอฟครับก็ขอโทษน้าเข้าไปนะฮะ เพราะว่าเกมนี้มันรู้ผลอยู่แล้ว เล่นใจกลางอุณหภูมิของสนามเลยครับอากาศค่อนข้างเย็นสบายนะ ส่วนก็ข้างสนามทางด้านของ ที่สแตนนะที่เคาน์เตอร์นะก็มีบริการครับเรื่องของอาหารและก็เครื่องดื่มครับ แอลกอฮอล์และก็ no แอลกอฮอล์นะฮะขวดแก้วนะฮะ กับข้าวนี่อร่อยเลยครับติดต่อได้ครับมีทุกอย่างนะอร่อยทุกอย่างนะฮะใครที่หิวข้าวก็เชิญได้เลยครับ อีกหนึ่งลูกนะทางด้านของสร้างดีครับ เปิดมานะอยู่ที่น้าหนุ่ยครับ วางข้าวครับมาที่น้าเบิร์ดครับ น้าเบิร์ด มาที่วิทย์ครับ นี่ฮะอีซ้ายสังหารครับยิงยึกยักนะฮะ จังหวะมีบอลเด้งมาโดนมือของวิทย์ครับ เป็นลูกแฮนด์บอลนะฮะของ No Name ครับได้ตั้งเตะฟรีคิกขึ้นมา ก็ยังเก็บบอลลงไม่ได้ครับของเจ้าเต่งนะวันนี้ยืนเป็นศูนย์หน้าครับ
โยยัง ไม่ครับโอ้โหเก็บได้โดยพี่จ่า จ่าจ่ากลับมาที่เจเจกระจายต่อจังหวะนี้หลงที่บอยที่บอกมาที่เจ้าที่พ่อไม่ได้ของสาว
จ่ายสั้นไปนะฮะปั๊มบอลกัน หลุดขึ้นมาครับ โอ้โหแล้วลูกนี้นะฮะ
ฉวยโอกาสยิงก่อนแล้วครับ
ลุยมาตัวเองประกบติดนะฮะ
สองสองนะครับ แต่ถึงก็ยังได้เป็นลูกเตะมุมให้สำหรับพีพีสิงห์
ขึ้นเกมมาต่อครับทางด้านของสร้างดีครับ ขึ้นไม่ได้ก็ เหมือนจะเสียจังหวะครับยังได้ฮะ เน้นครองบอลแล้วทางด้านของสร้างดีครับ ขึ้นไม่ได้ก็ไม่รีบครับนี่ฮะทางด้านของวิทย์ครับขอคืนครับให้หนุ่ยครับ ดูหนุ่ยครับแทงมาแตะมาบีบทางขวาขึ้นมา หนุ่ยคืนมาทีจับหนึ่งจังหวะแล้วยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยครับนี่ครับการต่อเกมเท้าสู่เท้าครับของผู้เล่นของสร้างดีครับ สร้างดีจะไปเจอกับทางด้านของแจกแต้มศูนย์สี่นะครับ หลบมาสวยครับวิทย์ วิทย์สับหลอกแล้วแม่โดนซ้อนครับ โอ้นี่ยังได้ครับ ที่หนุ่ยครับหนุ่ยเปิดขึ้นมาที่วิทย์ครับ นี่ครับมาดูจังหวะสวนกลับครับของโนเนมจะได้มาสักลูกหรือเปล่าครับ หลบมาได้นะฮะแล้วยิงไกลครับ ยังจบไม่ลงครับ ลูกยิงนี้ต้องบอกว่ายิงแรงเลยทีเดียวนะ
ด้านซ้ายบอลให้กับบอลเสียมาที่เจเจจ่ายต่อมาที่จ่า
นี่ครับเท้าสู่เท้าครับการออกบอลครับ ของสร้างดีครับไล่ไม่จนครับ
ซ้ายกับทางด้านขวาแล้วจ่ายต่อมาลูกนี้ก็แรงเลยเลย จ่ายติดบอลมาไม่ได้เลย นะครับออกมาจ่ายต่อที่เพชรทางด้านขวา
ดูน้ำหนุ่ย เบาไปฮะ
ลากมาแล้วทางด้านซ้าย
ส่งให้เอฟครับลุยขึ้นมา เอฟเข้าตรงกลางมาที่แม็กครับ แม็กมาที่เต็ด เตะจะลองเลยนี่ยิงใกล้ๆไม่เอาแล้วชอบยิงไกลครับ ให้ตรงกรอบนะครับ
โอ้โหครับช่วงนี้ โอ้โหเรียนการบาดเจ็บซะแล้วครับโอ้โห
จะได้มาสรุปหรือเปล่าครับทางด้านของโนเนม เปิดก็ติดพวกเดียวกันนะ
มันต้องสุดแล้วลูกนี้
วางคอสมาให้ทางด้านของวิทย์ครับ
ปกติไม่ฟังที่สามที่สองต่อ
ไหลมาแล้วทางด้านของสร้างดีครับ เปิดมาลูกนี้ตัดได้นะของโนเนมครับ นี่แย่งได้ก็คืนใหม่นะ เป็นสาประตูครับ วางเข้าฟ้าออกมา ตัดเข้ามายิงโอ้โหนี่ ผู้รักษาประตูของสร้างบีครับ อย่างเหนียวนะปัดข้ามคานออกไปครับ จับยกไม่ดีครับถ้าจับดีๆโอกาสได้สั้นแล้วนะของแม็กครับ แม็กมาเอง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 เอ้ยยิงนะไม่เต็มเท้านะครับดีเพื่อนของสร้างบีครับ ดูแล้วความแตกต่างครับจังหวะสวนกลับครับ นี่ทางด้านของเจ้าวิทย์นะยิงชนคานครับ แล้วรู้สึกครับต้องหมดลูกอีกยาวนะหมดเวลาการแข่งขันครับเชิญทั้งสองทีมครับที่กลางสนามก่อนครับ ก็เป็นทางด้านของสร้างดีครับเก็บชัยชนะอีกนัดหนึ่งได้ครับ ก็เล่นเพื่อสุขภาพครับแบบนี้นะฮะ ก็เป็นการฝึกประสบการณ์ครับทางด้านของโนเนมครับเจอทีมระดับแนวหน้าครับอย่าง สร้างดีลองดูครับจะได้รู้นะฮะ ครับก็นี่ครับก็ขอบคุณนะของทีมครับเล่นกันอย่าง ถ้อยทีถ้อยอาศัยครับจบเกมก็จับไม้จับมือกัน